อัปเดตงานนะครับ ชุดนี้ ชุดที่นัดส่งสิ้นเดือนนะครับ มีอยู่เก้ากระบอกครับ แต่อีกสามกระบอกเป็นชุดล่างเนียมครับ รอชุดอยู่ชุดยังไม่ทันได้มานะครับ ชุดยิ่งยังไม่ทันมากก็เลยไม่ได้เอาลงมาครับ ตัวแรกนี่เป็นของคุณชาญชัยนะครับกำข้อบติดอะคริลิกไทยครับ เป็นกำข้อ ตัวที่สองเป็นของคุณไพวันครับ กำข้อไม่ประดูเพื่อน ตัวที่สามนี่เป็นของ คุณฉลองชัยครับนี่ครับ ตัวที่สี่นี่เป็นกำข้อรองนิ้วครับ ของพ่อไก่ครับ รอยเอ็ดครับ ยังพันในใส่กรงไก่ครับ ฝ่ากับห้องแห้งครับ มือสอดนี่เป็นของคุณ ไพศาลครับ โคราช อันนี้ก็สั่งมาตะดนนะครับนัดเพิ่นสิ้นเดือนครับ ตัวนี้ก็ ยกยิ่งครับของคุณกัญญา นี่ก็นัดส่งสิ้นเดือนครับ ชุดนี้ก็สิ มืออื่นก็สิเสาะลองล่างนะครับ หกล่าง ชุดล่างเนียมสามกระบอกตอนนี้ล่อชุดยิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวชุดยิ่งมากก็สิเอาลงมาให้เบิ่งเดี๋ยวสิ ทักหาเจ้าของเพิ่น ตอนนี้ก็คือล่อชุดยิ่งอยู่ มืออื่นก็สิเฮ็ดล่างใส่แหละครับ ส่งท่านสิ้นเดือนแน่นอนครับผม รอจักหน่อย ตามนัดครับผม งานเฮ็ดคนเดียวก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ท่านนัดแน่นอนครับผม จะอัปเดตให้เบิ่งเท่านี้ก่อนครับ ฟ้ากับห้องฝนก็สิตก อีหอบสาดแล่นเขาบ้านแล้วครับ แหลมาแล้ว